ครับผมก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเกษตรบ้านนอก channel นะครับ วันนี้นะครับผมก็จะ มาแจก แบล็คเมจิกกายนะครับผมมาแจกนะครับมาแจกให้กับ FC ทุกคนนะครับที่ติดตามกันมานะครับนี่ครับ ก็ณตอนนี้นะครับมีประมาณ 20-30 ต้นนะครับใครที่สนใจอยากได้นะครับ มารับเองให้ฟรีนะครับอยากได้ต้นไหนยกไปเลยนะครับสำหรับเมจิกกายนะครับดูครับ มีหลายต้นหลายขนาดนะครับเมจิกกายทุกต้นนะครับนี่ครับอันนี้ปลูกจาก ข้อของไหลนะครับดูครับ ต้นเล็กๆก็มีนะครับมีทุกต้น ใครที่สนใจอยากได้นะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งเบอร์ไว้ให้นะครับแล้วก็ มารับเองนะผมอยู่ที่อำเภอสอยดาวจังหวัดจันทบุรีนะครับนี่ครับ เมจิกกายให้ดูตรงนี้ครับดูตรงข้อนะครับข้อไหลก็จะเป็นประมาณนี้นะครับนี่ครับ มีไหลออกแล้วนะครับ นี่ ใครอยากได้ก็ ติดต่อมานะครับ เดี๋ยวจะทิ้งเบอร์ไว้ให้นะครับแต่ต้องมารับเองนะผมมารับเอง ให้ฟรีนะครับแจกฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายใดนะครับมารับเองนะครับ ฟรีทุกต้น ทุกขนาด นี่ครับ ใครที่เป็น FC ช่องเกษตรบ้านนอก channel นะครับ สามารถ มารับไปเลยนะครับอยากได้ต้นไหนตัวไหนก็มาเอาไปเลยนะครับในกระถางนะครับ เพราะว่าตอนนี้มันมีเยอะมากๆนะครับก็อยากจะให้ FC ที่ติดตามกันมานะครับ 7,000 คนนะครับ คนไหนที่อยากได้หรืออยู่ใกล้ๆนะครับอยู่ที่อำเภอสอยดาวจังหวัดจันทบุรีนะครับก็ โทรมาหาผมนะครับ แล้ว นัดรับนะครับนัดเลยนะครับว่าอยากได้ต้นไหนนะครับเดี๋ยวผมจะ เอาออกมาให้นะครับเนี่ยมีหลายต้นนะครับดูครับเมจิกกายสวยๆนะครับเราจะไม่ขายไม่จำหน่ายนะครับอันนี้คือแจกฟรีให้กับ FC นะผม ใครที่สนใจอยากได้นะครับ หรือใครที่อยากได้เป็นไหลเล็กๆอย่างนี้ไปปลูกนะครับหรือว่าจะเอาเป็นต้นใหญ่ในกระถางนะครับก็เอาไปนะผมเนี่ยครับ ให้ฟรีๆไปเลยครับไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆนะครับเนี่ยครับ มีหลายต้นนะครับนี่ให้ดูนะครับ ข้อไหลแบบนี้ก็ปลูกขึ้นนะครับผม ตัวนี้เป็นแบ็คเมจิกกายนะครับแต่ก่อนมันเคยมีราคานะครับแต่ทุกวันนี้ราคาน่าจะไม่แพงมากนะครับ นี่ครับ ใครที่ติดตาม ช่องเกษตรบ้านนอก channel นะครับ ให้ฟรีกันไปเลยนะครับฟรีไปเลยนะครับมีประมาณ30ต้นนะครับ 20-30 ต้นนะครับ เยอะนะครับผมไม่มีกระถางที่จะปลูกแล้วนะครับ ใครที่สนใจอยากได้มาเอาไปเลยนะครับฟรีๆนะครับติดต่อมานะครับไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆแน่นอนนะครับ เนี่ยแบ่งกันไปปลูกนะครับดูครับ นี่ใบเหี่ยวใกล้จะตายแล้วผมไม่มีกระถางจะเปลี่ยนนะครับ ดูครับกระถางก็ใช้กระมังแตกๆใช้ กระถางเก่าๆนะครับมาปลูกนะครับ ดูครับยังสวยขนาดนี้ครับ ใครที่อยากได้เอาไปปลูก มารับไปเลย มารับฟรีเลยนะครับ ก็พิกัดอำเภอสอยดาวจังหวัดจันทบุรีนะครับ อยู่ติดถนนใหญ่เลยนะครับ ใครที่อยากได้ก็มาเอาไปนะครับ ตัวนี้นะครับ จะเอากี่ต้นก็ได้นะครับ ไม่ว่ากันนะครับ จะเอากี่ต้นจะเอาต้นไหน โทรมานะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งเบอร์ไว้ให้ นี่ครับ สวยๆทุกต้น ก็ดูครับ หรือจะเอาแบล็คเมจิกธรรมดาก็มีนะครับ ดูนะครับแบล็คเมจิกธรรมดา ฝั่งนี้ก็จะเป็นเมจิกกายนะครับ นี่ เลี้ยงไม่ยากแป๊บเดียวนะครับ แป๊บเดียวขยายพันธุ์แป๊บเดียวนะครับ ให้ฟรีๆสำหรับ FC ช่องเกษตรบ้านนอก channel นะครับ นี่ครับ